ร้อม
ล็อกตรงนั้นแหละตรงข้อศอกแล้ว
ล็อกนะล็อกนะ
นิดเดียว โอ้ทำไมได้แมสเข้าสีเดียวกันกับเสื้อเลยนะเนี่ย นิดเดียวนะ
ดูหมานี่หมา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 
ล็อกให้ดีล็อกให้อยู่ล็อกให้อยู่นะล็อกให้อยู่นะ ไม่งั้นเข็มหักนะ
โอ้ยแรงแรงแรง พลังเยอะ อ้าว
เสร็จแล้วเนี่ยโอ้โหเก่ง
เสร็จแล้ว
เกิดอะไรขึ้นไม่มีอะไรเกิดขึ้น อะไรทำอะไรอ่ะ
ไม่บาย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 
บ๊ายบาย
ไม่มีอะไรเกิดขึ้น
บาย
งงเลยดิ อะไรวะนี่ไง ชิบแง่
บายบายเลย โอ้
เอาจับนั่งนั่งก็ได้
ย โอ้ย
จับนั่งจัดระเบียบสังคมก่อน้
โอ ย
นั่งก่อนนั่งก่อน
ไม่เจ็บไม่เจ็บไหนดูดิ
เสียงสั่นเลยทีเดียว
ชิบแง่ ชิบแง่ ทำไมมันค้างล่ะรอบนี้ ฮะ
เห็นไหมไม่เห็นเป็นไรเลย
ทำไมค้างล่ะ ปกติไม่เคยค้างนะเนี่ยเฮ้ย มันเป็นยังไงรอบนี้ ชุบแง่ ชุบแง่
เออไม่เจ็บเนาะไม่เจ็บเนาะ เออเจ็บ
ชุบแง่เจ็บเปล่า
เจ็บไหม ยังจะดู
โอเค